โอ้โห จะเลือกคนไหนดีครับเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาบอกตรงๆเลยนะเลือกไม่ถูกเอาเป็นว่าเลือกทั้งคู่แม่ง
Misca, mosca, Mickey. Misca, mosca. Misca, mosca.
สวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์ สอง เหมือนเคยครับช่องนี้นิยมฝรั่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั้นนะครับเราก็มารับฟังกันเลยก่อนรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่มีภาพลามกอนาจารแต่อย่างใดใครที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีลงไปควรได้รับคำแนะนำนะครับก็เปิดเรื่องมาเลยนะครับในตอนเช้าเราก็จะเห็นสองสาวครับเขียนการ์ดวาเลนไทน์ขอแนะนำตัวง่ายๆเลยนะครับเสื้อแดงเนี่ยคือแฟนพระเอกนะส่วนเสื้อฟ้านะครับคือน้องสาวของพี่ชายเสื้อแดงมันก็พูดง่ายๆบอกคิดยังไงเนี่ยเขียนการ์ดวาเลนไทน์ให้พี่ชายตัวเองตัวน้องสาวเองก็บอกก็ไม่รู้สิไม่รู้จะเขียนให้ใครแฟนก็ไม่มีไงก็เลยจะเขียนให้พี่ชายตัวเองเสื้อแดงเองก็เลยบอกเธอแน่ใจเหรอไม่ใช่ว่าเธอก็ชอบพี่ชายเธอเหมือนกันนะไอ้น้องสาวก็บอกจะบ้าหรือไงฮะใครจะไปชอบพี่ชายตัวเองและทีนี้คนเสื้อแดงก็ถามครับว่าทำไมไม่ชอบล่ะพี่ชายเธอน่ะเขาออกจะรอไอ้น้องสาวก็ตะกุกตะกักครับคือเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้น้องสาวเนี่ยมันก็ชอบพี่ชายส่วนตัวแฟนพี่ชายเนี่ยครับมันก็ชอบน้องสาวแล้วทั้งคู่ก็ได้เขียนการ์ดต่อครับและหลังจากที่เขียนเสร็จปั๊บนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ได้เก็บเข้าซองพร้อมกับเรียกพี่ชายผมทองให้เดินมาหาแล้วพวกเธอทั้งสองก็ได้ให้พี่ชายตัวเองสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับพี่พอน้องสาวยื่นให้เสร็จทีนี้นะครับเสื้อแดงนี่มันก็ได้ให้ต่อแล้วทั้งคู่ก็เดินจากไป ที่มันเดินไปนะครับเพราะว่ามันอยากให้ผู้ชายเปิดอ่านและผู้ชายมันก็ได้จัดเตรียมของขวัญครับให้หญิงสาวทั้งสองมันก็ได้ห่อของขวัญชิ้นหนึ่งครับใส่ลงไปในถุงกระดาษแล้วก็เจาะรูถุงด้วยนะครับให้มันพอดีและพอเตรียมการเสร็จเรียบร้อยที่นี่นะครับมันก็ได้เรียกสองสาวบอกกับสองสาวครับว่าเตรียมของขวัญให้เรียบร้อยแล้วอยากเห็นหรือยังว่ามันคืออะไรแล้วก็ได้ให้น้องสาวเนี่ยครับก้มไปหยิบคนแรกต่อด้วยแฟนตัวเองนะครับแต่ว่าแฟนตัวเองเนี่ยเป็นถุงเปล่าและมันก็ได้หยิบไอ้นั่นนะครับมาแจ๊ะหนึ่งทีแล้วก็ได้ให้น้องสาวตัวดีเนี่ยครับมาจับอีกหนึ่งครั้งก็พอจับไปเท่านั้นน้องสาวมันรู้เลยครับว่าคืออะไรแล้วก็ทำท่าทางไม่พอใจด้วยนะครับพร้อมกับเดินหนีไอ้แฟนตัวดีนี่ก็เซ็งเลยครับคิดว่าน้องสาวจะชอบแล้วก็ได้เดินไปปลอบน้องอีกทีตัดภาพไปที่ห้องทีนี้นะครับไอ้ทั้งคู่นี่ก็ไม่คุยกันเลยคือว่าไอ้น้องสาวมันเนี่ยครับมันงอนงอนที่ว่าตัวเองเนี่ยครับโดนหลอกไปจับของพี่ชายไอ้เสื้อแดงก็เลยได้อธิบายครับเพราะว่าคิดว่าน้องสาวจะชอบก็เลยให้จับฟรีๆน้องสาวก็ด่าอย่างงุ้นอย่างนี้เลยครับบอกนี่มันบ้าไปแล้วนี่มันของแฟนเธอนะเว้ยให้ฉันมาจับทำไมแล้วก็ได้พูดกับเสื้อแดงไปครับว่ามันไม่ค่อยโอเคที่หลังเธออย่าทำแบบนี้เลยนะเสื้อแดงก็บอกไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าฉันรู้เธอน่ะชอบพี่ชายตัวเองฉันรู้มาตั้งแต่แรกแล้วแถมในจดหมายที่เธอเขียนไปเนี่ยเธอก็ได้เขียนสารภาพรักพี่ชายแล้วก็ได้ขอให้น้องสาวเนี่ยครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเพราะว่าตัวเสื้อแดงมันเนี่ยครับซื้อเสื้อมาเพื่อฉากเปลี่ยนเสื้อนี่ก็ลงไม่ได้นะแล้วก็ตัดภาพไปตอนสุดท้ายเลยนะครับตอนที่ทั้งคู่เนี่ยเปลี่ยนเสื้อด้วยกันเสร็จเป็นเสื้อที่แบบเหมือนไม่ใช่เสื้อแฟนเสื้อแดงมันก็ได้เดินเข้ามาครับแล้วมันก็ตกใจแล้วเสื้อแดงก็ได้จัดให้เลยครับต่อหน้าน้องซึ่งน้องก็นั่นแหละครับดูตามซึ่งน้องก็ดูได้ไม่นานแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณครึ่งชั่วโมงใช่เลยครับอันนี้นี่คือ Two in one นะหนังมันก็มีแค่นี้แหละครับมาเริ่มท่าแรกกันเลยมันก็จะฉลามแวกหมีกินนารีแหกขาหนุมานเล่นท่าสีดาชอบดมยืนชมดวงชบาจับนาตาลีฉีกขายื่นหัวมาข้างหน้าแล้วมาประทับตาต่อเลยและหลังจากที่ทั้งคู่ทำอะไรเสร็จสับนะครับผู้ชายก็บอกขอบคุณนะและภาพในหนังก็ดำเลยครับตัดจบแบบ happy ending ครั บ ก็ได้จบไปกับการสปอยคลิปนี้แล้วนะครับ หากทุกคนชอบผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye.